กลับไป
ไม่เคยใจ พี่เลย แต่พี่ก็รักเธอ สักวันเราเห็นเอง ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ มีใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สัญญาจากใจก็ไม่ไปไหนแน่นอน เอาว่าจากใจจากคนที่รักฝากมา ไม่รู้ ไว้เลย รักเลยคงยังไม่มีฉันคงเสียดายเลย ไม่ได้มองไม่ได้มองผิดหวังไม่ได้ต้องช้ำต้องเสียน้ำตา แล้วอย่างนี้เลยเธอคนนี้ที่มีคุณค่าแต่ใจไม่อาจรักษาจะดูแลเธอนะ ถ้าเราเป็นแฟนกัน
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
อย่างนี้ เป็นแบบไหน แต่รักพี่อ่ะ
สายลมกลับบ้านไป ฟังให้ดีนะ พี่ไม่ได้รักเจ้า กลับไปซะ
โอ๊ย โอ๊ยจะเป็นลมอ่ะ
และต้นไทรก็ย้ายประดิษฐานกลับหายตัวไปครับ เดี๋ยวนะครับเชิญไปยืนก่อนครับ ต้นไทรครับ เชิญมึงเข้าไปได้แล้วครับ มาโถมายืนหน้ารออยู่ได้ music ย้อนกล่าวถึงบ้านของนรินทร์ นี่คือคุณณรงค์ครับคุณโจ้พ่อของนรินทร์ และคุณแอมยาปา รับบทบาทเป็นแม่ดาราแม่ของนรินทร์
เมียจ๋ามันดึกแล้วไม่ต้องสวดมนต์ผ้าห่มอยู่ตรงนี้มานอนกันเถอะ
เออ เดี๋ยวนี้มีติดผ้าห่มด้วยน่ารักเนาะ
มันหนาวฝนตกนะเล่นผีผ้าห่มกันเดี๋ยวเชิดสิงโตให้ดู ทำไมอ่ะ หัวเธอเหมือนสิงโตนะ
มาไหว้ฉันแบบนี้
เฮ้ย
นอนก็นอนอย่าพูดมาก
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวเขากอดใหม่นะคืนนี้
อย่าทำแบบนี้ฉันขนก็ลุก
ห้องนารินอยู่หลังบ้าน
อย่าว่าแต่
ต้องผ่านห้องพ่อขุนนรงค์ไปก่อน ขออภัยนะครับ
อยู่เฉยๆเหมือนมีเสียงอะไรผ่านหน้า หูได้ยินทหารเก่า แน่นอน แน่นอน สะดุดแบบนี้เสร็จกูละ
คุณพี่
น้อยนะไอ้สามตัวนี้ ห้องถัดไปเป็นห้องลูกสาวเรา
แล้ว
มันจะไปห้องนริน ไปห้องนรินด่วน
ย้อนกลับถึงนรินทร์ครับท่านผู้ชม
รอเจ้ารามมา
ตายแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พี่รามจะมาแต่ลูกๆกับพ่อนะไม่ใช่พ่อเราเลยพ่อพี่รามมันเป็นคนจน
นริน
ทำยังไงได้นะพี่คะเอ้าโอ๊ยคุณพี่เดินไวจังเลยฉันเดินไม่ทัน
ก็เธอจะไปเดินทางฉันได้ไงเธอหนักทรงผมเธอน่ะ
ก็พี่มาทำไมอะแม่พ่ออ่ะไปไหน
ไป ไปนอนห้องพ่อ
ไม่เอาผมฉันจะนอนนี่ไปแล้วลูกไปไปไปโอ๊ยพ่อ
พ่อจะนอนตรงนี้ ไป
ไปแล้วลูกไปเร็ว
เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวก่อน ล้วงคองูเห่าเราทหารเก่าเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยทางโล่งแล้วเว้ยทางโปร่งแล้วเว้ย เอาไงดีพวกเรา
เดี๋ยวกูจะขึ้นไปบนห้อง
เฮ้ย
มึงกับกูขึ้นไปก่อน
ถ้าทางโล่ง
ใช่
มึงส่งเช็คให้มันเลยนะ
ส่ง เดี๋ยวกูขึ้นไปก่อนใช่ไหม
โอเคเพื่อน
กูเนี่ยรักนรินทร์มึงอะรัก
ใครอ่ะ
นารา
มีเหรอ
มึงก็รักอีนรก
มึงเรื่องนอก
อยู่ไปเรียกรักเปล่าวะ เดี๋ยวกูเคลียร์เสร็จปุ๊บแล้วกูจะส่งสัญญาณเรียกขึ้นไป
เออ
รอข้างล่างคนสุดท้าย
เออเออ
มึงกับกูขึ้นไปก่อนเลย
เดี๋ยวกูนำสูงเลย
ดันตูดกูขึ้นไป
ไอ้นี่
เฮ้ย
นับหนึ่งถึงสามมึงพูดเลยนะ เอาเขาเข้าไปแล้วมึงยังออกมาอีกไอ้
มาหาแฟน แฟนจ๋า คิดถึงจังเลย วันนี้พี่ขอกอดที
ได้ครับโอ้ โอ้ย ถ้ามึงจะกอด มึงก็ ก็ พอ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 
เฉพาะปืนกูก็กลัวแล้ว ถามจริงๆนะพ่อ ขอโทษนะครับ เอาหน้าส้นตีนอะไรมาไว้
จริงๆแล้วระหว่างหน้ากากกับมึงเนี่ยอีไหน
ก็ถูกนะเฮ้ย เฮ้ย ดูถูก
ผมผิดไปแล้ว
เอาเฮ้ยไม่เอามือไอ้นี่นี่
ครับพ่อ
พวกมึงมากันกี่ตัว
สี่ครับ
มึงเห็นไหมปืนกูยิงสายได้เนี่ย
โอ้โห
นี่มันสามตัวนี่แสดงว่าขาดอยู่หนึ่งตัว
อยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวมึงไปส่งซิให้เพื่อนมึงไอตัวสุดท้ายอย่าทำอะไรตุกติกเดี๋ยวกูยิงคอขาด
ขอโทษครับ มึงไปอยู่ตรงนู้นก่อนเลย
ไม่ไปนานเที่ยวเลยเลย เกคณะนี้ลงลงทุนกันทุกตัวเลย
ไป ไปตาม
ให้ขึ้นมา
ไปตามมา
พ่อเว้ย ฮะพ่อเว้ยเออ
สวย ทางโปร่งโล่งสะดวกขึ้นมาเลย
ทางราชบุรีเออทางโป่ง ไอ้พ่อโว้ยลงเว้ยลงเว้ยเออกูรู้แล้วแหละ ลงเว้ยลงเว้ย อยู่เฉยๆอย่าเสนอจบนะ อะไรไม่ต้องมองสวยไปเยอะเออ นี่แค่พัดลมโกกนะเนี่ย แล้วไปหาก่อนหิวโหยแล้วเกิน มาหนาวไอ้อุ้ยทำไมแก้มหนาตึงขนาดนั้น นางพี่ขอซ้ำเลยเด้อ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างนี้โอ้โห นรกอย่างนี้ไอ้ นี่ตูดกูรั่วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไหนมึงบอกอีนรก มึงโกหกกูนะ
คน
มึงไปเคลียร์
คนนี้ไม่ใช่นรกไอ้พ่อมึงไปนรกนี่
ไอ้พ่อมึงไปเคลียร์ เออ
มึงไปเคลียร์
เรากูมึงเอา
ย้อนมาคือตารุ่งและ เยลอยพ่อของเจ้าราม
ฉันไม่ใช่ใครจ้ะฉันแม่ สมัยเอง
ถ้ามึงเป็นเทพพิสมัยกูก็ซักไทยสิวะ
มันไม่แปลกหรอกที่จะเป็นภาษาไทยแล้วแกเมาคู่กันเลย
ตอบกลับนี่ท่านเองนี่เป็นคนสุพรรณนี่มาอยู่กับอีนี่ นี่มาอยู่กันได้สี่สิบกว่าปีแล้วมีลูกชายคนนึง ชื่อว่าเจ้าหลามกับลูกอีกคนชื่ออะไรลูกลูกที่ติดมึงมา
พี่บอกไม่เลย
พ่อ แม่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว พี่รามถูกขุนนรงค์ไล่ยิง
พี่หนูตื่นเต้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่พ่อมาข้างหลังเดี๋ยว
ไอ้น้ำลูกไล่ยิงพี่
ใจเย็นๆไอ้ลูกเอาไปสิลูก
อยากจะถามอีกเหรอ
เออ
พี่รามถูกขุนนรงค์ไล่ยิง อ้าวพ่อพี่เลย
ไปแกแกแม่ พ่ออย่านะพ่อ พ่ออย่าทำพี่รามนะพ่ออย่าทำเขานะ ไอ้ราม พ่ออย่านะ
เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุด
โอ้ยรามลูกใจเย็นก่อนพ่อลูก
ไอ้ลูก
ครับพ่อ
วิ่งหน้าตาบึกเดี๋ยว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 
ไอ้ลำ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปเล่นเล่นปืนผ่านหน้ามันอันตราย
สไลด์ลูกก่อน
โอ้โหสไลด์ลูกทิ้งนะนี่ นี่ทำไมถึงได้ คิดถือมือถือไม้ไล่ข้างไป
ลูกมึงน่ะเงาหัวขาดแน่ลัง เพราะว่าตอนนี้ไอ้ลูกน่ะมันขึ้นหาลูกสาวกูแล้วลิงเว้ย
โทษนะ โอ้โห ดนตรีอลังการเหลือเกิน โทษนะตัดค่าตัวไอ้นี่เลย ไอ้คุณณรงค์ไอ้ที่ไอ้ที่พ่ายนี่ชื่อผิดลูกกูชื่อหลามคนที่ห้า
ทำไม พี่ปืนกูทำไมหัวอ่อนอย่างนี้ปืนลูกปืน
นี่ไอ้หลามลูกข้านี่ชื่อห้าลูกข้าวไงอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่า
จ้า
ดูมันตอบอีหนูอยู่เฉยเลยเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ก็ฉันอยากได้เขาอะพ่อ ฉัน
อ๋อฮะ
ฉัน ฉันอยู่คนเดียวมานานแล้วอะ
อยู่คนเดียวมานานแล้ว
ฉันโสดมาหลายปีแล้วอะ
อย่าบอกนะ
ครับ
ไอ้ที่เข้าห้องน้ำนานๆนี่มึงใช่ไหม
โอ้ทะลึ่ง มันไม่ผ่านมือใครหรอกพ่อ
มือใครอะ
มือฉันเองนี่แหละ
โอ้โหลูกเราเป็นพระเอกลูกพูดดี
ครับ
เดี๋ยวดิ
พ่อครับ
ไหนๆก็ได้เฮ้ย
แล้วยังไง ลูกกูเสียหายเนี่ยเฮ้ย
มึงคนมึงฆ่ากันก่อนสิวะ
กูต้องมายืนฟังมึงคุยไหมเนี่ย
ๆพี่จ๋าพี่จ๋า พี่ไปคุยหน่อยสิเด็กมันรักมันชอบกันตั้งสี่ห้าปีแล้วไม่ใช่เหรอลูก
จ้า
และอีนี่ชงเข่งแม่มึงค่ายกาแฟเลย
อย่าไปเข้า
แม่
ฮะ
มึงไม่จำเป็นไม่ต้องพูดก็ได้
เดี๋ยว ขึ้นชื่อว่าลูกคุณแพทย์มึงต้องทันด้วย ไอ้โน่
ครับพ่อ
จงยังลูก
ยังครับ
อ้าวเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ก็รู้กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะขึ้นได้ยังไง
แต่ลูกสาวกูนะโตเป็นสาวเป็นแซ่มันขึ้นหากันแบบนี้ชาวบ้านรู้เข้าลูกกูเสียหายเฮ้ย ถ้าเกิดว่ารักลูกสาวกูจริงเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าครอบครัว
นี่เอาลูกผู้ชายดิวะ
เอ้ากูก็หวงแหนลูกสาวกูเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดถ้ามึงมีค่าสินสอดให้เดี๋ยวกูจะยกให้
เฮ้ย กูคนสุพรรณ อย่างน้อยๆลูกชายกูรอ
พึ่งใจพึ่ง
อย่างน้อยๆก็ต้องมีคนช่วยออกนี่หรอวะ
ใช่แน่เปล่า
คนสุพรรณก็มีศักดิ์ศรีเว้ย
ใช่ไอ้ลูกไอ้ลำถ้าอย่างนั้นกูจะเรียกสินสอดลูกสาวกูนรินทร์สิบหมื่น
หอ
สิบหมื่น
โอ้โห
อยู่เฉย
แล้วพ่อไม่เหรอ
เฮ้ยอยู่เฉยๆพี่หนู
โอ๊ย
อยู่เฉยๆตามแม่เลย
เฮ้ยมาตายเพื่อนเฮ้ยมาตายเพื่อนไปด้วย
เฮ้ยสิบหมื่นไม่ลงไม่ลง
ถ่ายรูปจริงนี่หว่า
ไม่มาดิ
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มเรื่องอื่นผมเอื้อนลงคอ คุณพ่อกระผมแย่ คุณแม่กระผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน ขออีกทีขึ้นผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลา โอ้ความรักต้องสุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญ หมดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนกับคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินไม่มีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เคยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มซื่นผมสะอื้นซ้ำสวง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มเรื่องอื่นผมอื้นลงคอ คุณพ่อกระผมแย่ คุณแม่กระผมจน สิบหมื่นผมเล่นคนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วนะพ่อแก้วลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอทั้งสิ้น หากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินคงถูกยิงถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้ตาดูต้องมีแถมพ่อตา อุ้ยว่าเขาไม่อยู่แล้วไปไม่อยู่แล้ว ไปไว้พวกเราไปกับพี่ไปหาตังค์สิบหมื่นมาไปเลย
ไปกันไปไปไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับละครมนต์รักสิบหมื่นท่านผู้ชมครับ พร้อมจะไปสนุกกันต่อหรือยัง